ของ Data เพื่อน เพื่อนร่วมห้อง แกะตรงนี้นะ เขาบอกว่าเป็นกล่องสุ่ม แต่ไม่รู้มันคืออะไร อันนี้แกะง่ายมากเลย
เขาแกะ
โอ้โห โอ้โห ได้กล่องสุ่มจริง
กล่องสุ่มจริงด้วยเหรอ
จริงๆ
เพื่อนรู้แน่เลยว่าตันย๋งชอบกล่องสุ่ม
เพราะว่าเขาได้บัดดี้เป็นผู้หญิง
อ๋อ
แล้วแล้วมันแบบไอ้นี่ด้วยไงหนูจับได้ Data Data จับได้หนูพอดีเป๊ะเลย
เป็นบัดดี้ที่บังเอิญมาก
บังเอิญมาก ขอบคุณ Data เลขที่แปด
ขอบคุณดาต้านะ
thank you อยากได้สีฟ้า
สีฟ้าไหนขอดูหน่อยสิคะ มันมี
แม่เห็ดหูตัวอย่างใหญ่อ่ะ นี่เราจะไม่ดูการนะคะ อะไร อันหนึ่งก็เหนื่อยแล้ว โอ้โห มีพร้อม
โอ๊ยระวังมือนะ
เหนียวถุงเหนียว หู โอ้โห
เฮ้ยน่ารักเฮ้ยน่ารักว่ะ
เป็นกระเป๋าด้วยที่ได้
ใครอ่ะ
ดาต้า
ดาต้า
ผู้ชาย
อืมอ่ะ
ไม่มันน่ารักมาก
อุ้ยกล่องนี้มีอย่างต่ำห้าร้อย
ชอบไหมคะ
ชอบมาก
ขอบคุณนะคะดาต้า
สีส้ม
ขอบคุณบัดดี้
อ๋อเขาเขาเอาเอาของมาจับให้บัดดี้ในวันปีใหม่ตอนแรกป้าก็นึกว่าไปจับของขวัญจับสลากมันมีตัวเลข
บ๊ายบาย เฮ้ยตาน่ารักตาน้องสวย งั้นไม่ขอจับก็จะบ๊ายบายแล้วนะเนี่ยเฮ้ยน้องน่ารักจุง